แม็กกี้อาภา สมกับเป็นเจ๊ดัน พระเอกของทางช่องเจ็ดจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทางช่องของเราก็จะพาไปเปิด ห้า พระเอกของนางเอกสาว แม็กกี้อาภา ที่เคยประกบคู่กับเธอในละครเย็น ตอนที่พระเอกเหล่านี้ยังเป็นแค่นักแสดงหน้าใหม่ของทางช่อง แต่ตอนนี้กลายมาเป็นพระเอกละครหลังข่าว รวมไปถึงชื่อเสียงที่เพิ่มมากขึ้นด้วย และก็กลายเป็นพระเอกแถวหน้าของทางช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยจะมารวบรวมกันนะคะ ว่ามีใครบ้างและประกบคู่กับเธอในละครเรื่องอะไร แต่ก่อนจะไปพูดถึงพระเอกของเธอก็ขอมาพูดถึงเธอกันก่อนละกันนะคะ แม็กกี้อาภาก็ถือเป็นนางเอกมากความสามารถ เล่นละครมาแล้วก็หลากหลายเรื่อง หลากหลายบทบาท รวมไปถึงผลงานภาพยนตร์ด้วย แม็กกี้อาภา ใครหลายคนยกให้เธอเป็นเจ้าแม่เรตติ้งละครเย็น เพราะว่าละครเย็นที่เธอเล่นก็มักจะประสบความสำเร็จ และมีเรตติ้งที่สูงมากๆ จนทำให้พระเอกน้องใหม่ที่ประกบคู่กับเธอ ก็ได้แจ้งเกิดและมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น จนปัจจุบันก็อย่างที่บอกทางช่องได้ดันพระเอกเหล่านั้น ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าว จนหลายคนบอกว่าพระเอกเหล่านั้นก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าว และแจ้งเกิดแล้ว แต่ตัวแม็กกี้เองทำไมถึงยังได้เป็นนางเอกละครเย็นอยู่ล่ะทำไมทางช่องถึงไม่ให้โอกาสเธอ ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวบ้าง แต่ตอนนี้เธอได้รับโอกาสนั้นแล้วนะคะ แม็กกี้ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้ว แต่ว่าเรื่องอะไรและได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหน ก็ไปดูผลงานของเธอกันเลยค่ะ รวมถึงพระเอกทั้งห้าคนด้วย ก็ไปเริ่มกันเลย ก็มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มมาดเข้มเอสกันตพงศ์เคยประกบคู่กับแม็กกี้อาภา ในละครซิทคอม เรื่องฉอกอน้ำหวาน อันธพาลหลบไป และละครเรื่องนี้ยังถือเป็นผลงานเรื่องแรกของแม็กกี้อาภาอีกด้วย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าใครเป็นฝ่ายดันใครกันแน่ แต่ปัจจุบันเอสกันตพงศ์ก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าของทางช่อง และตอนนี้เขาก็มีผลงานให้เราได้รับชมกันถึงสองเรื่องกันเลย เรื่องแรกก็คือละครเรื่องล่าท้าชน ที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว และเตรียมจะลงจอให้เราได้รับชมกันเร็วๆนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครฟอร์มยักษ์ เรื่องแม่เบี้ย ที่เป็นการมาประกบคู่กับนาวทิสานาถครั้งแรก ก็มาต่อกันที่พระเอกหนุ่ม ไมค์ภัทรเดช ประกบคู่กับแม็กกี้ ในละครเรื่องแม่ค้า ละครเรื่องนี้เป็นละครเย็น ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่สามารถทำให้แม็กกี้และไมค์แจ้งเกิดพร้อมกันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าละครเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆ แถมมีเรตติ้งสูงถึง ยี่สิบ กันเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้ไมค์ก็เป็นพระเอกสุดฮอตที่หลายคนชื่นชอบเขาและมีผลงานมากมายที่โด่งดัง และตอนนี้เขาก็มีผลงานอยู่หนึ่งเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ นั่นก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก ซึ่งเป็นการกลับมาประกบคู่กับมุกดานลินลักษณ์อีกครั้ง ส่วนพระเอกคนต่อมาก็คือบูมกิตก้อง ประกบคู่กับแม็กกี้ ในละครเย็นเรื่องแม่ดอกรักเล่ ละครเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สามารถทำเรตติ้งได้สูงอีกหนึ่งเรื่องของแม็กกี้เลย ส่วนเคมีของบูมและแม็กกี้ก็ดีมาก จนปัจจุบันเขาทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีนะคะ บูมกิตก้อง พระเอกสุดหล่อของเรา ตอนนี้บูมก็ได้เซ็นสัญญาเพิ่มกับต้นสังกัดเดิมอย่างทางช่องเจ็ดแล้วนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของทางช่องและแฟนคลับของบูมก็เตรียมเฮแล้วรอดูผลงานของเขาได้เลย เพราะว่าเราจะได้รับชมผลงานของเขาที่ช่องนี้ไปอีกนานเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าแม็กกี้กับบูมได้กลับมาประกบคู่กันอีกครั้ง และแม็กกี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้ว ในละครเรื่องตุ๊กตา ก็รอติดตามชมกันนะคะ ส่วนพระเอกคนต่อมาก็คือหลุยส์เฮสนั่นเอง ประกบคู่กับแม็กกี้ในละครเรื่องแฝดล่องหน ละครเย็นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พิสูจน์ฝีมือการแสดงของแม็กกี้ เพราะว่าเธอเนี่ยจะต้องรับบทเป็นฝาแฝด และหลุยส์เฮสยังได้ขึ้นมาเป็นพระเอกครั้งแรกในละครเย็นเรื่องนี้ด้วย ปัจจุบันหลุยส์ก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครบู๊ และตอนนี้เขาก็มีละครบู๊สุดมัน ที่เตรียมจะให้เราได้รับชมกันหนึ่งเรื่อง ก็คือละครเรื่องทะเลเดือด ซึ่งเป็นการกลับมาประกบคู่กับทับทิมอีกครั้ง ก็มาต่อกันที่พระเอกสุดฮอต เข้มหัสวี ประกบคู่กับแม็กกี้อาภา ในละครเย็นเรื่องไฮโซสะออน เป็นละครเย็นเรื่องแรกของเข้มหัสวี ละครเรื่องนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สามารถทำเรตติ้งได้สูงมากๆของแม็กกี้ และเข้มก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่เล่นละครเรื่องไหน ก็มีเรตติ้งสูงไปซะทุกเรื่อง ซึ่งหลังจากละครเรื่องนี้จบ เข้มก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ในละครเรื่องเจ้าสมิง และจากนั้นก็มีผลงานอีกมากมายตามมา ส่วนผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องเผาขน ก็ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่การ์ตูนณัชชา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการกลับมาประกบคู่กับมุกดานลินลักษณ์อีกครั้ง ในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และนี่ก็คือพระเอกทั้งห้าคนของแม็กกี้อาภา ที่ตอนนี้เขาทั้งห้าคนก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวของทางช่องเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เราไปดูผลงานของแม็กกี้กันบ้างดีกว่า ว่ามีเรื่องอะไรให้เราได้รับชมบ้าง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรก ละครเย็นเรื่องหนี้เกียรติยศ ที่จะเริ่มออนแอร์ในเย็นวันนี้แล้วนะคะ ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งของเรา โอ๊ตลัชชี ซึ่งเขาก็เคยเล่นละครมาบ้างแล้ว แต่ละครเรื่องหนี้เกียรติยศ ถือเป็นพระเอกเรื่องแรกของเขาเลย ก็มารอดูกันว่าแม็กกี้จะสามารถดันพระเอกคนนี้ให้แจ้งเกิดจนขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าของทางช่องได้อีกหนึ่งคนหรือเปล่า ส่วนผลงานอีกหนึ่งเรื่องของแม็กกี้ก็คือละครเรื่องตุ๊กตา ที่เป็นการกลับมาประกบคู่กับบูมกิตก้องอีกครั้ง และผลงานอีกหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องปางเสน่หา ประกบคู่กับออฟชนะพลอีกครั้ง และคลิปนี้ก็คือการรวบรวมพระเอกทั้งห้าคนของแม็กกี้อาภา ที่เคยประกบคู่กับเธอในละครเย็น แต่ปัจจุบันนี้เขาได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้ว และรวมถึงการอัปเดตผลงานของเธอ แล้วก็อัปเดตผลงานของพระเอกทั้งห้าคนของเธอด้วย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ